ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่3จากกรรมการทั้ง3ท่านให้เหมือนกันครับให้แดง49น้ำเงิน47
และต่อไปนี้ครับ เราจะได้เห็นเลยครับการป้องกันแชมป์ของเวทีและแชมป์ประเทศไทย นี่ครับ แชมป์เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับนพเดช นี่แชมป์เข็มขัดที่คาดอยู่นะเป็นแชมป์ของเวทีนะครับ
แล้วก็นักมวยที่ จะเป็นผู้ท้าชิงในวันนี้ครับ
มวยคู่ต่อไปคือคู่ที่ 4 มวยคู่นี้เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวท7สี ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงน้ำหนักชั่งได้140 ปอนด์ ปัจจุบันนี้เป็นแชมเปี้ยน นพเดช เชงซิมอิวยิม นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน ผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมเปี้ยน น้ำหนักชั่งได้140 ปอนด์เท่ากัน สิงห์มณี ส.ศรีสมพงษ์ กรรมการห้ามบนเวทีได้แก่กรรมการยงศักดิ์ ณ สงขลา กรรมการให้คะแนนมีเชิดชัยชานนท์ศรีชลัด สนองอวมอิ่มและสุรัตน์สร้อยกระจ่าง และเพื่อเป็นเกียรติแก่มวยคู่นี้ทางคุณภูวนาถ ณ บางช้างประธานกรรมการหลังคากระบะแพนเตอร์ไฟเบอร์แท้และแอร์แขวนแพนเตอร์จะได้ขึ้นมามอบอะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่นักมวยทั้งคู่นะครับและหลังจากนี้การชกก็จะเริ่มขึ้นต่อไป
ก็ต้องขอบคุณนะครับ ประธานกรรมการของแพนเตอร์ หลังคากระบะ ไฟเบอร์แท้ โดยคุณภูวนาถ รับบางช้าง ก่อนที่เราจะได้ดูนพเดชป้องกันแชมป์และก็ชิงเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยกับสิงห์มณีขอใช้เวลาช่วงนี้ไปมอบรางวัล ให้นักมวยที่ได้รับรางวัลเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว 6,000 บาท ไปดูครับแชมป์นพเดชกับสิงห์มณีผู้ท้าชิง
กลับมาถึงมวยคู่เอกของวันนี้ครับน้ำหนัก140 ปอนด์ เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของนพเดชเชงซิมอิวยิม นักมวยจากสตึกบุรีรัมย์ครับปีนี้อายุ 28 แล้วครับ ฟอร์มการชก ของมวยคู่นี้ครับนพเดชเคยเจอกับคู่ชกในวันนี้สิงห์มณีแต่ว่าเป็นการชกนอกรอบ ผลการชกก็ปรากฏว่าสิงห์มณีส.ศรีสมพงษ์ครับเป็นฝ่ายชนะมาได้แต่ว่าวันนี้มาชกที่สนามมวยเจ็ดสี
ครับ ก็ช่วงที่คู่เอกกำลังไหว้ครูอยู่นี่มีรางวัลมอบให้ซะก่อนนะครับจากข้างล่างครับรับก่อนครับคนละ 20,000 บาท จากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นม้าเงา มอบให้ทั้งคู่คนละ 4,000 รับก่อนนะครับ 20,000
ครับชกเสร็จแล้วผู้ชนะครับยังมีรางวัลอีกมากมายจากช่องเจ็ดสีก็ 12,000 แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกหลายท่านสิงห์มณีครับนักมวยจากจอมพระสุรินทร์ บุรีรัมย์สุรินทร์ใกล้เคียงครับอายุตอนนี้27ครับใกล้เคียงแล้วก็3ฟอร์มหลังนั้นชนะมารวดครับ
รับไปแล้วนะครับก่อนชกกันนะคนละ 20,000 ดูที่มาที่ไปของเงิน 50,000 ครับจากบริษัทห้างขายาตราเสือ11ตัวนี้หลังจากชูมือนะครับ ผู้ชนะจะได้อีก 10,000 แหลมทองการแพทย์อีก 10,000 ห้างขายาตราโพดาวอีก 10,000 หลังคากระบะไฟเบอร์แพนเตอร์ 10,000 และบริษัท SPP ปิโตรเทรดดิ้งอีก 10,000 นี่ 50,000 บวกกับที่รับแล้ว 20,000 เป็น 70,000 และชูมืออีก
ครับ 12,000
ครับ
ก็ 82,000 ครับ แล้วก็วันนี้สักขีพยานครับของแชมป์เจ็ดสีก็มีชัยพรโชคช่วยพิรมกับบุญดงชัยวัฒน์ส่วนประเทศไทยครับพันเอกบุญส่งเกิดมณีประธานเทคนิคและก็อดีตนักชกถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับในชื่อสายฟ้าผ่าเขียวหวานยนตรกิจ
เมื่อกี้เราดู155ปอนด์แบบต่างชาติชกกับต่างชาติครับถือว่าเป็นคู่ยักษ์ๆแต่วันนี้เราดูยักษ์ๆแบบคนไทยครับ140ปอนด์ดีกรีนี่ถือว่ามีประกาศนียบัตรติดตัวทั้งคู่ครับทางด้านมุมแดงวันนี้ป้องกันแชมป์140ช่อง7แล้วก็ชิงแชมป์140ประเทศไทยด้วยมุมน้ำเงินนี่อดีตเคยเป็นแชมป์140ของประเทศไทยและก็ของราชดำเนินด้วยครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับคุณธนกรครับ
ก็ทั้งคู่ครับถือว่าในวันนี้แล้วก็มาชกในพิกัดน้ำหนัก140ปอนด์ในพิกัดเท่ากัน ก็มีโอกาส ลุ้นทั้งสองอย่างครับ
ดูการฟิตซ้อมของนพเดชครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรพญาไทครับ ของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรส่วนสิงห์มณีนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายชูวัฒนะของคุณอังมอชูเจริญระวีอารามวงศ์ครับค่ายดีมีมาตรฐานซึ่งวันนี้มาให้กำลังใจนั่งเชียร์ที่มุมน้ำเงินด้วยเหมือนกันครับ
ครับก็ถือว่านักมวยทั้งคู่ ซ้อมอยู่ที่ค่ายของโปรโมเตอร์เงินล้านของสองเวทีครับ นพเดชนั้นชุนเกียรติเพชรศึกเกียรติเพชรของสนามมวยลุมพินีในขณะที่คุณชูเจริญนวีรามวงศ์ครับหรือว่าอั้งมอ โปรโมเตอร์เงินล้านของฝั่งราชดำเนินกับศึกดาวรุ่งชูเจริญวันนี้ทุกอย่างได้กันถึงกันแล้วก็สมศักดิ์ศรีครับ เอาครับยกแรกของมวยคู่นี้ ก็ถือว่า
นพเดชนั้นมีฉายานะครับ คอลัมนิสต์ใน หนังสือกีฬามวยก็ เรียกขานกันว่า ไอ้ขาด่างนะครับ ก็ดูขาซ้ายครับขาซ้ายของนพเดชนั้นจะมี รอยด่างขาวๆให้เห็น
คู่นี้ขวากับซ้ายครับ อาวุธคล้ายๆกันครับนอกในนั้นได้กัน
ที่แบบกล่องก็ให้เห็นเลยครับที่มาของฉายานพเดช
แต่เป็นด่างมหาภัยครับส่วนสิงห์มณีนี่จอมดีเดือดเลยครับ
ก็ยังใจเย็นครับ มวยพอชิงแชมป์แล้วชักจะเกร็งๆครับ <laughs> ตัดซ้ายไม่ได้ เอาครับขวาพยายามจะเปิดการ์ดซ้ายครับแต่ว่ายังไม่แรง วันนี้มาแล้วก็ขนกองเชียร์มาเยอะครับสิงห์มณี
มวยจากอำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับ ปีนี้ก็27สำหรับผู้ท้าชิงสิงห์มณี ในขณะที่นพเดชนั้น มากกว่าปีครับ28
ทั้งคู่นั้นถือว่าเป็นนักมวยที่ฝีมืออยู่ในระดับเกณฑ์ดี ดีมากๆของเมืองไทยยุคนี้ในพิกัดนี้ครับ ซ้ายครับหลังเท้า
พักเดี๋ยวนะครับ
ถึง 25 กันยายนนี้
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับการป้องกันแชมป์ ของนพเดช ผู้ชนะจะคาดเข็มขัดทีเดียวกัน2เส้น ก็โปรแกรมถ่ายทอดสด ของช่องเจ็ดสีวันที่ 29 ที่สวนลุมไนท์บลาซ่านะครับรวมกับนลิตบ็อกซิ่งโปรโมชั่น 30 นั้นร่วมกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นก็สวนลุมไนท์บลาซ่าเหมือนกันครับเวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วก็พี่น้องชาวภูเก็ตครับเตรียมเชียร์โอเลดงครับป้องกันแชมป์ครั้งแรกของ WBC ที่จังหวัดภูเก็ต โดยเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นกับช่องเจ็ดสีจะร่วมกันถ่ายทอดสด เวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ3 ชั่วโมงเต็ม
มาถึงยกที่สองครับกรรมการยงศักดิ์ ณ สงขลาจากสถาบันพละศึกษา วิทยาเขตกรุงเทพครับ กรรมการผู้ชี้ขาด ยังเกร็งๆครับผ่านยกแรกยกนี้ยกที่สอง ครับเดินอัดแข้งขวาก่อนครับนพเดช แต่ว่ายังป้องกันได้สิงห์มณี ขอดูครับจังหวะ สิงห์มณี แข้งซ้ายครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นไรเบิกทางไปครับแต่ว่ายังติด คู่นี้ชิงจังหวะ ออกเร็วป้องกันได้ดูครับ ยังรู้เชิงรู้จังหวะยังป้องกันได้เตะขวา ก็ยังไม่โดนครับ
เดินเร็วขึ้นนะครับสิงห์มณี
ตอนนี้พอเปลี่ยนแผนครับยิงซ้ายก่อนแล้วตามด้วยเตะซ้ายสิงห์มณีก็เริ่มทำได้ ครับเน้นแล้วครับตอนนี้ ขวาครับ สวนขวาคืนครับยังไม่แรง
นพเดชนั้นต้องระวังทั้งข้างล่างและก็ข้างบนนะครับ เพราะว่า สิงห์มณีนั้น มาสองแบบครับยกนี้
ก็ยังเป็นวงนอกที่ อาวุธเด็ดของนพเดชครับ แข้งขวายาวๆแล้วก็เข่าในแหลมๆตอนนี้ เบียดใกล้ ซ้ายครับเต็มแข้งครับ โอ้โหโดนเข้าไปตัวปลิวเลยครับนพเดช
การเตะซ้ายของสิงห์มณีนั้นเตะได้ แน่นและเนียนนะครับ ออกได้เร็ว บังเกือบไม่ทันนะครับ โดนอีกครับ ซ้ายยาวซ้ายยาวมากๆนี่ ยุ่งเหมือนกันนะครับแชมเปี้ยน
ตอนนี้ถือว่าเดินบีบเดินคุมเลยครับ สิงห์มณี อาวุธที่ใช้อ้าวครับขวามาซ้ายคืนทันทีครับ โอ้โหเล่นของหนักครับ
ก็ โดนซ้ายค่อนข้างเยอะสำหรับนพเดช
ต้องดูครับ โยนเข่าขวาสวยครับดอกนี้ เอาครับย่านนี้ครับถือว่าพอได้ครับนพเดช
แต่จังหวะที่ โดดขึ้นไปโยนเข่านั้น โชคดีนพเดชไม่เจอหมัดของ สิงห์มณีสวนมา
โอ้โหนี่การฟิตซ้อมของสิงห์มณีครับมั่นใจมากครับ โดนครับแข้งขวายังติดได้ หมดยกที่สองครับ
กว่าแน่นอน
นี่คือเข็มขัดสองเส้นครับเส้นหนึ่งเป็นเข็มขัดแชมเปี้ยนของเวทีและอีกเข็มขัดอีกเส้นหนึ่งนั้นเป็นแชมป์ประเทศไทย ใครได้ไปครับ ชมภาพช้า โอ้โหเนี่ยครับ นี่เป็นการสกัดด้วยหมัดฮุกขวาครับแต่โดนลูกนี้ครับ สวยงามมากครับแต่ว่าโชคดีของนพเดชไม่โดนหมัดสวนเตะซ้ายดีครับ ในช่วงยกที่แล้วนั้นสิงห์มณี เน้นไปที่แข้งซ้ายเลยครับ ยกต่อไปจะเป็นยกสามคุณธนกร
ครับ
เกมน่าจะเริ่มตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปดูนะครับทั้งแชมเปี้ยนและผู้ท้าชิง งัดอะไรมาสู้กัน
ก็ถือว่าสองยกที่ผ่านมาครับออกอาวุธคุมเกมกันทั้งคู่ ก็ยังดูไม่ชัดเจนยังดูคู่ขี้ใกล้เคียงแต่ว่ายกต่อไปนี้ครับอาวุธต้องออกต้องโชว์ต้องแสดงให้เห็นครับว่าใครจะเหนือกว่าใครใครจะหนักกว่าใครและใครครับจะแข็งแกร่งกว่ากัน ยกที่สามครับ
ทำท่าจะเดินแล้วครับ นพเดชมวยจากบุรีรัมย์นะครับมวยศึก สิงห์มณีนั้นมวยสุรินทร์
ต้องเดินแล้วครับนพเดช เพราะว่าไปรอจังหวะนั้นโดนแข้งซ้ายไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้เข้าในครับเดินเสียบ แต่ว่าดูครับสิงห์มณีดันแล้วเสียบเข้าซ้ายครับเอาแย่ครับแยกก่อน
โอ้
ผ้าประเจียดหลุดซะแล้วครับ โยนเข่าขวาครับ ครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับสับ โอ้โหตอนนี้เปิดเกมเต็มรูปแบบแล้วครับนพเดช
ก็มีการปรับแผนนะครับหลังจากยกที่แล้วนั้นอยู่ระยะห่างแล้วเจอแข้งซ้าย แผนยกนี้คือประกบติด แล้วสู้ในของนพเดชแชมเปี้ยน
ก็ถือว่าเริ่มได้ผลครับในขณะที่สิงห์มณีครับ ก็มีจังหวะโต้ตลอดครับนี่ครับวงนอกนั้นเป็นของเขาเลยครับตอนนี้เสียบเข่าขวาซ้ายอีกทีครับ เอาครับเสียบเข่า จับได้เอาครับกดแขนครับไล่ครับตีเข่าขวา ตีแล้วคาเลยครับนพเดช เอาครับคนละดอกซ้ายกับขวาเสียบขวาอีกดอก ไม่ได้จังหวะนี้ครับโจนเข้าซ้ายโต้แย่ครับแย่ก่อนแย่ก่อนไปติดมุมซะได้ครับ
ยังคง เน้นในอยู่นะครับนพเดชในขณะที่สิงห์มณีนั้น ในมีโต้ครับแต่ว่าลูกชัดเจนนะเตะซ้าย และสุดท้ายนี่ตีเน้น นพเดช
ยกนี้ถือว่านพเดชก็โยนเข่าขวาครับแลกกับโยนแข้งขวาอีกที โอ้โหยกนี้ครับลูกหนักๆของนพเดชครับโชว์ให้เห็นแล้วครับ โจนเข่าซ้ายโต้บ้างเด้งเข่าขวาคืน มวย140ครับแต่ว่าอาวุธนั้นหนัก
เตะซ้ายดีครับ ผู้ท้าชิงสิงห์มณี มีสู้ในแล้ว ว่า ลูกแน่นลูกเนื้อ ยังอยู่ที่นพเดชอยู่ โอ้โดนศอก เอาแล้วครับ โอ้ศอกซ้ายกับต่อยซ้ายนี่ เอา นอกเนี่ยเป็นจังหวะของสิงห์มณี
โอ้โหตีอ้อมขาเลยครับ กันแล้วครับแต่ว่ากันไม่อยู่ครับสิงห์มณี ครับแข้งซ้ายเต็มเต็ม โอ้โหได้ซ้ายครับ เอาครับนพเดช ลูกนี้แต่ว่ามีลูกโต้ได้
ปลายมาหมดยก3ครับพักเดียวแล้วครับ
5 กรกฎาคมนี้เท่านั้น
กล้องอยู่ที่สิงห์มณีนะครับ ในยกที่แล้วนั้นก็ มีเตะซ้ายเสริมนะครับในมีโต้แล้วในขณะที่นพเดชนั้นวางแผนเดินประกบในในยกที่แล้วและภาพช้ามาแล้วครับนี่ครับเตะซ้ายของสิงห์มณี ในนั้นนพเดช ดูครับ นี่บินขึ้นไป สู้เลยครับ สิงห์มณีแต่ว่า ลูกแน่นนะครับ นพเดชก็ยังทำได้ดีในยกที่แล้ว
ก็ถือว่าชกในเกมของตัวเองครับนพเดชนั้นเดินเข้าไปครับเดินแล้วออกอาวุธทำได้ดี มีลูกเข่าในแหลมๆหนักๆในขณะที่วงนอกของสิงห์มณีครับ ลูกเตะซ้ายก็ยังทำงาน ต้องดูครับจะต้านไหวไม่ไหวครับ เริ่มจะมาแรงครับตอนนี้นพเดชยกที่ 4ครับ
เมื่อสักครู่นั้น นพเดชเป็นชาวบุรีรัมย์นะครับไม่ทราบไปทำอะไรที่มุมครับแฟนๆชอบกันไปใหญ่ ผมต่อครับ แผนเหมือนเดิมนะครับนพเดช เดินเสียบแล้วครับ สิงห์มณีก็พยายามจะสู้ด้วย วงนอก เดินเร็วขึ้นโหมมากขึ้นนพเดช
โอ้นี่ครับไม่น่าเชื่อครับมวยอายุ 28 ครับแล้วก็ผ่านสังเวียนมาแล้วอาครับแข้งซ้ายของสิงห์มณีครับโดนเข่าขวาโต้อาครับเบิ้ล โอ้มาแรงจริงๆครับดูสิครับโยนเข่าขวา ห่างไม่ได้ครับต้องติดตัวถึงตัวและเสียบในตลอด ไม่เปิดโอกาสให้สิงห์มณีครับออกแข้งซ้ายได้ถนัด
ดูครับอยู่ระยะห่างก็โดนนะครับ แต่ว่าโดนทีเดียวครับ สิงห์มณีจำเป็นต้องสู้ในแล้วนะครับ ศอกกับหมัดนะครับ ยังอันตรายสำหรับ ผู้ท้าชิง
เอาครับดูความแข็งแกร่งของนพเดชสิครับหมุนครับ ตอนนี้ตีไม่เข้า
สิงห์มณีนั้นมีโอกาสเตะได้ครั้งเดียวนะครับ นพเดชจะถึงตัว นี่ครับ มันก็เก็บอาวุธนะครับ กดคอไว้ กดคอแล้วก็ตีเหน็บเข้าไปครับ
แล้วดูครับพอทำได้แล้วก็ยกขากันเลยครับนพเดช ลองดูครับสิงห์มณีครับจะแก้อย่างไรครับโอ้โหเจอลูกถีบ ยิงหมัดซ้ายครับสับศอกซ้ายก็ยังไม่เข้า
เหลือหมัดกระสอบแล้วครับ ที่สิงห์มณีจะ เรียกมาใช้ สับศอกแทงเข่าเอาเลยครับ ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เข้าสู่ช่วงปลายยกสี่ โอ้โห แทงขวาเข้าไป แทบจุกเลยครับ ดอกสุดท้าย
ก็ยังแข็งแกร่งแข็งแรงครับโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่ยุบครับนพเดชยังเดินเบียดเดินเสียบเดินแทง อ้าวอีกแล้วครับครึ่งแข้งครึ่งเข่า หมดยกที่สี่ครับโอ้โหเหนื่อยเลยครับสิงห์
เผ็ดร้อนพร้อมลุยในโรงภาพยนตร์
กล้อง จับไปที่เข็มขัดสองเส้นครับว่าใครจะเป็นเจ้าของเข็มขัดทั้งสองเส้นนี้ เส้นหนึ่งเป็นแชมป์ของเวที อีกเส้นหนึ่งแชมป์ประเทศไทยนี่คือชื่อเสียงเกียรติยศ ของค่ายและก็ตัวนักมวยเองนะครับนี่คือภาพช้า เหลือยกสุดท้ายที่จะต้องสู้กันต่อ
ลองดูครับเกมของสิงห์มณีครับในยกสุดท้ายนั้นจะแก้ทางอย่างไรจะใช้ลูกไหนครับที่จะหยุดนพเดชให้ได้ ตัวนี้เคยเจอกันมาที่ราชดำเนินครับ สิงห์มณีเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าวันนี้ครับมาเจอที่สนามมวยเจ็ดสี เหลืออีกหนึ่งยกครับยกที่ห้าซึ่งเป็นยกสุดท้าย ผลการชกกำลังจะใกล้ให้พวกเราได้เห็นกันแล้วครับ ใครจะแพ้ใครจะชนะยกนี้รู้ครับ
ยกสุดท้ายครับ ดูแล้ว สิงห์มณีคงคิดอะไรอยู่ในใจครับต้องใช้แผนเด็ดอะไรสักอย่างเพื่อจะสู้กับนพเดชในยกนี้ รู้ทันครับนพเดช รู้เลยครับว่าถ้าลอง จรดแบบนี้แล้วก็ศอกกับหมัด แง่แง่
ก็รู้นะครับแต่ว่าดูครับว่าจังหวะไหนโอกาสไหนครับ สับซ้ายครับอ้าวครับยิงได้ อ้าวหยุดครับหยุดหยุดหยุด <laughs> กรรมการ ยงศักดิ์ ณ สงขลาครับ อาจารย์จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกรุงเทพ ก็เป็นกรรมการคุณภาพของสนามมวยเจ็ดสี ในยุคนี้เลยครับ ดูครับไม่เปิดโอกาสครับนพเดช รู้ว่าวงนอกยังไงก็อัตราเสี่ยงสูงครับ
นพเดชก็ระวังนะครับระวังหมัด มีแรงฮึดขึ้นมาอีก สิงห์มณี
อ้าวครับ เกิดอะไรขึ้นครับสิงห์มณี ตอนนี้ครับ แรงฮึดครับ จะได้ไม่ได้ครับในช่วงปลายยกครับ
นพเดชมาตั้งรับโดนเยอะๆก็ ไม่ดีนะครับ โอ้ปีนี้28แล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ลุยทั้งหมัดลุยทั้งแข้งลุยทั้งเข่าครับสิงห์มณี ในช่วงปลายยกครับ เอาครับเปิดก๊อกสุดท้ายแล้วครับ
ต้องเตะกราดครับ สิงห์มณีก็ขยันมากขึ้นครับแต่ว่า อาวุธมัน ค่อนข้างเบา
โอ้โหเอาครับ ตอนนี้กองเชียร์ครับต้องดูว่า นพเดชครับ เจอเสียงกองเชียร์แล้วจะเป็นยังไงครับเอาครับแข้งซ้ายได้ครับ แข้งซ้ายทีครับบังได้ซ้ายทีครับบังได้
แม่มารับ ยกสุดท้าย อ้าว นพเดช อ้าวแฟนอินโดเยอะ
โอ้โหอะไรเกิดขึ้นครับเอาครับสู้ครับนพเดชครับ เออแล้วครับแข้งแข้ง
โอ้โหนี่
โอ้โห
แต่ได้เสียงเชียร์เลยนะครับ
เอาครับตอนนี้อะไรจะเกิดขึ้นอ้าวครับแข้งซ้าย โอ้โหยกนี้ครับนพเดชครับทำไมยืนเฉยครับหมดยศครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้โห มาเร่งเอาช่วงปลายครับ
โอ้เรียกว่า สิงห์มณีนี่ได้เสียงเชียร์ในยกสุดท้ายอย่างชนิด โอ้โหดูครับ มีแรงฮึดช่วงสุดท้าย จบแล้วนะครับ การป้องกันตำแหน่ง การชิงตำแหน่งแชมป์ประเทศไทย
โอ้โห
ก็จะมีพิธีประกาศและมอบ เข็มขัดคาดเข็มขัดอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวคุณวิเชียร นิลิกานนท์ครับจะประกาศ ผลของคะแนนครับ เอาครับเดี๋ยวอดใจรอสักครู่ครับแล้วก็ผู้ชนะวันนี้ครับ จะมีเข็มขัดแชมเปี้ยน2เส้น แชมป์สนามมวย7สีรุ่น140แล้วก็แชมป์ประเทศไทยครับคุณวิเชียรขึ้นบนเวทีแล้วครับ เอาครับก็ได้ลุ้นกันเลยครับ
เงินสดที่ยังคงจะต้องมอบให้กับผู้ชนะนั้นยังมีอีก 62,000 นะครับ รับไปแล้ว 20,000 ก็จะเป็น 82,000
เอาครับ เดินมาอย่างช้าๆครับคุณวิเชียรก็ดูเพื่อความมั่นใจครับ
ผลการให้คะแนน ของมวยคู่ที่ 4มีดังต่อไปนี้ กรรมการเชิดชัยชานนท์ ศรีชลักษณ์ ให้ฝ่ายแดง 48 คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน48คะแนนเท่ากัน กรรมการสนองอ่วมอิ่ม ให้ฝ่ายแดง49คะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน48คะแนน กรรมการสุรัตน์สร้อยกระจ่าง ให้ฝ่ายแดง48คะแนน น้ำเงิน48คะแนนเท่ากัน
โอ้โห ก็ถือว่าออกตรงกลางครับเสมอกันครับ เสมอกันแบบ2เสียงต่อ1เสียง ก็คือ2เสียงเสมอกันครับโดยเสียงส่วนใหญ่ ถ้าหากเสมอกันในลักษณะอย่างนี้ครับถือว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนก็ยังคงเป็นของเจ้าของตำแหน่ง
ก็ เสมอกันไปนะครับ มวยคู่นี้
ขอเรียนเชิญ พันเอกพิเศษนฤทธิ์ รมยานนท์ครับ นายกสมาคมจังหวัดตราด เพื่อจะขึ้นมามอบเข็มขัดแชมเปี้ยนให้แก่นักมวยที่ชนะในวันนี้ และพันเอกพิเศษบุญทรงเกิดมณีประธานเทคนิคสภากีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยอีกคนหนึ่งครับเชิญครับ
ก็ขอเรียนนะครับ เรียนว่ามวยคู่นี้เสมอกันนะครับเข็มขัดยังอยู่ที่แชมเปี้ยนเหมือนเดิมแต่ว่าเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยก็ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของครับ
ผู้ที่จะมอบเข็มขัดแชมเปี้ยน ของเวทีมวยช่องเจ็ดสี คือพันเอกพิเศษนฤทธิ์ ลมยานนท์ นายกสมาคมจังหวัดตราด และผู้ว่าเข็มขัดแชมป์ประเทศไทยพันเอกพิเศษบุญทรงเกิดมณี ประธานเทคนิคของสภากีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยเป็นผู้มอบ
ครับก็
เอาละครับรางวัลสำหรับ นักมวยนะครับที่จะได้รับก็ยังมีต่อไปนี้นะครับบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวผู้ผลิตยาดองเหล้าตราเสือ11ตัวครับ จะมอบ เชิญนะครับผู้ให้การสนับสนุน
ครับก็เข็มขัด
ก็ ต้องหารสองนะครับรางวัล ครับเชิญครับมอบเพื่อหารสองนะครับเพราะว่าเสมอกัน เสือ11ตัวครับ 10,000 บาทครับเชิญครับ บริษัทแหลมทองการแพทย์ลาดพร้าวคุณมานพสุวรรณดี ผลิตภัณฑ์สกินเดียว 10,000 บาทครับ ห้างขายาตราโพดาวผู้ผลิตยาหม่องสมุนไพรตราโพดาวนะครับ มอบให้ 10,000 บาท หลังคากระบะไฟเบอร์แพนเตอร์และแอร์แขวนแพนเตอร์ เป็นไฟเบอร์แท้ๆนะครับมอบให้ 10,000 บาท บริษัท SBP ปิโตรเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตน้ำมันเครื่อง MX Oil ครับอีก 10,000 บาท รางวัลสำหรับ ผู้ชนะแต่ว่าเป็นรางวัลที่เสมอนะครับก็คงจะต้องหารสอง บริษัทห้างขายาตราเสือ11ตัวครับมอบจากข้างบนแล้วข้างล่างยังมอบอีกนะครับ 4,000 บาท บริษัทวิสิตล็อกจำกัดผู้ผลิตล็อกเทคอุปกรณ์ล็อกเบรกและคลัตช์มอบให้ทั้งคู่ครับคนละ4มอบ 4,000 นะครับหาร2บริษัทนวพลาสติกอุตสาหกรรมสระบุรีจำกัดผู้ผลิตท่อน้ำ PVC ตราช้างมอบให้ 4,000 บาทนะครับ นี่คือเงินรางวัลทั้งหมดที่นักมวยได้ไป นักมวยดุเดือด อาทิตย์นี้เขาให้คู่เอกเนี่ยครับได้รับไปด้วยนะครับนพเดช เซ็งซิมอิ๊วยิมกับสิงห์มณี ส.ศรีสมพงษ์ นักมวยยอดเยี่ยม ก็ได้แก่ มวยคู่สองคู่สามนะครับ ให้โจครับนักมวยจากสเปนนะครับโจพัทยาคอมแบท ซึ่งจะได้รับรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ครับก็อีกครั้งครับสำหรับผู้ที่สนับสนุนผู้ชนะของมวยคู่นี้ครับ
ครับ เวลาถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับ ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ